ฝันเห็นพญานาคต้องทำยังไง การฝันเห็นพญานาคไม่ว่าท่านจะมาด้วยลักษณะแบบไหนก็ตาม ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับลูกหลานมากๆค่ะ เพราะมันหมายถึงว่าท่านมาช่วยเปิดเซนส์ มาเตือนว่าถึงวาระกรรม ถึงจังหวะเวลา ที่เราจะต้องทำตามสัจจะสัญญาที่ให้ไว้กับท่านแล้วค่ะ แต่สิ่งที่เราเคยให้สัจจะกับองค์ปู่องค์ย่า ก็จะเป็นเรื่องราวที่แตกต่างกันไปตามแต่ละคนนะคะ ซึ่งทุกคนค่ะจะสามารถรับรู้ได้ด้วยตัวเองเป็นปัจจตังอยู่แล้วนั่นเองค่ะ สิ่งที่สายญาณพญานาคควรจะปฏิบัติง่ายๆ หลังจากฝันเห็นพญานาคคือ 1. ถวายพระพุทธรูปปางนาคปรก เนื้อทองเหลือง หน้าตักกี่นิ้วก็ได้ค่ะ ตามแต่ที่กำลังของเราจะไหว แต่ถ้าให้ดีนะคะ ถวายเป็นหน้าตัก 9 นิ้ว เพื่อที่ทางวัดจะสามารถนำไปทำประโยชน์ ไว้ให้พุทธศาสนิกชนได้สักการะบูชาต่อไปค่ะ ข้อ 2 ถวายผ้าไตรจีวร เป็นเครื่องแสดงถึงการบวชพระ เพราะพญานาคแต่ละพระองค์ ท่านนับถือพระพุทธศาสนาเป็นที่ตั้ง แต่ตัวพญานาคเองนั้น ท่านไม่สามารถออกบวชได้ค่ะ ข้อ 3 จุดธูป 14 ดอกกลางแจ้ง ถวายบุญกุศลในการถวายพระพุทธรูปปางนาคปรกและผ้าไตรจีวรในวันนี้ ให้กับองค์ปู่องค์ย่าทุกพระองค์ที่เรามีบุญสัมพันธ์ด้วย ขอให้ท่านช่วยเปิดทาง เปิดดวง เปิดชีวิตให้เราค้นพบแต่ความสำเร็จ ในหน้าที่การงาน การเงิน และความรักสืบต่อไป ร่วมคอมเมนต์อนุโมทนาบุญเพื่อเป็นการต่อบุญต่อบารมีให้กับชีวิตของทุกท่านที่ด้านล่างนะคะ